พงษ์พันธ์ ตันบี้ กำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช หลักสูตรบัญชีบัณฑิต สาเหตุที่เลือกเรียน มสธ. เรียน มสธ.ได้ทุกที่ ทุกเวลา ระบบของ มสธ.เป็นการเรียนรู้ทางไกล ผู้เรียนไม่จำเป็นต้องเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัย มีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น หนังสือเรียน ชุดวิชา วิดีโอสื่อการสอน เว็บไซต์ ระบบออนไลน์ของ มสธ.ผู้เรียนสามารถจัดสรรเวลาด้วยตนเอง เหมาะสมกับคนที่ทำงาน หรือมีภาระครอบครัว สิ่งที่ประทับใจ ไทยยูดูแลเป็นอย่างดี รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่ได้ไทยยูดูแล ไทยยูคอยให้คำแนะนำเป็นอย่างดี